เกาะที่ สาม ในอดีตที่กลุ่มตัวเอกจาก Dragon Quest เจ็ด Reimagined จะไปเยือนก็คือเกาะที่มีชื่อว่าลาคา อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับว่าที่นี่นั้นดูปกติดี แม้จะมี monster ให้เจอระหว่างทาง แต่อากาศก็ยังแจ่มใสไม่ได้มืดมนหรือว่ามีภัยพิบัติทางธรรมชาติเหมือนกับ สอง เกาะก่อนหน้า อย่างไรก็ตามเมื่อเราเข้าไปในเมืองสิ่งที่เราเจอก็คือสัตว์มากมายออกมาเดินบนท้องถนน สัตว์บางตัวรับบทเป็น เอ็น พี ซี ในร้านค้าร้านขายของ รวมไปถึงโรงแรมที่พัก พวกมันดูสนใจอยากจะคุยกับเรานะครับ แต่ว่าพูดไม่ได้ ในขณะที่ เอ็น พี ซี ที่เป็นคนกลับเดินไปมาแบบไร้จุดหมาย แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีอยากสื่อสารพูดคุยกับกลุ่มตัวเอก จุดสังเกตต่อมาก็คือบริเวณอาคารมุมขวาบนนะครับ ที่นั่นเราจะได้เจอเด็กชายถูกล่ามเอาไว้ ซึ่งเด็กคนนี้ก็ไม่สามารถพูดคุยกับเราได้เช่นกัน คืนนั้นกลุ่มตัวเอกตัดสินใจพักที่นั่นนะครับ โดยในตอนที่ตื่นขึ้นมาก็พบกับเรื่องประหลาดอีกรอบ พวกเขาได้เจอชาวบ้านที่สามารถพูดคุยกับเราได้เป็นปกติ ลุงคนนี้เป็นเจ้าของโรงแรมนะครับ และเขาก็ดีใจมากที่ตนเองได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่ไม่นานร่างมนุษย์ของเขาก็เปลี่ยนกลับไปเป็นวัวเหมือนเดิม คุณป้าที่เป็นเจ้าของอีกคนก็เลยบอกว่า เมืองลาค่านั้นถูกคำสาปที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ ส่วนพวกสัตว์ในเมืองก็แปรสภาพมาเป็นมนุษย์ ป้าบอกอีกว่าตั้งแต่ที่พวกเรามาถึง เธอก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งเป็นเหตุผลให้พวกเขาคืนร่างเดิมได้ แต่ว่าไม่นานเราก็จะกลับไปเป็นร่างสัตว์อีก เธอจึงขอให้เราช่วยถอนคำสาปให้ครับ ก่อนที่คุณป้าจะกลายร่างเป็นหมูไปในที่สุด ตัวเอกทั้งสามคนจึงรีบไปเจอชาวบ้านที่ยังไม่คืนร่างเพื่อถามหาเบาะแส ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับตำนานหมาป่าสีขาว เมื่อนานมาแล้วหมู่บ้านแห่งนี้เคยถูกโจมตีจาก monster ที่โหดร้าย แต่แล้วก็มีฮีโร่มาช่วย ซึ่งพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ทว่าเป็นฝูงหมาป่าสีขาว ฝูงหมาป่าขาวเข้าโจมตีแล้วก็ต่อสู้นานกว่า สามวันสามคืน จนกระทั่งสามารถผนึกปีศาจตนนั้นสำเร็จ โชคร้ายก็คือหมาป่าสีขาวทั้งหมดตายจากการต่อสู้ครับ เหลือหมาป่าเพศเมียตัวเดียวที่รอดมาได้ แต่เธอก็ได้รับบาดเจ็บรุนแรง นอกจากนั้นหมาป่าตัวนี้ก็กำลังตั้งท้องลูกหมาป่าตัวน้อยอยู่ด้วย โดยในตอนท้ายสุดของชีวิตนะครับ เธอได้ให้กำเนิดลูกหมาป่าสีขาวออกมาจนได้ แต่ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็สิ้นลมหายใจ เรื่องเกี่ยวกับหมาป่าจากชาวบ้านอีกคนเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้มีหมาป่าสองตัวมาที่หมู่บ้านครับหมาป่าตัวแม่พาลูกที่ได้รับบาดเจ็บมาฝากไว้กับชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยรับไว้เพราะเชื่อเรื่องตำนานที่หมาป่าเคยมีบุญคุณกับพวกเขา จากนั้นชาวบ้านคนที่สามจะเล่าเกี่ยวกับการปรากฏตัวของ monster ที่ฝั่งตะวันตกของเกาะ เขาจำได้ว่าหลังจากที่ monster ตัวนั้นปรากฏตัว ชาวบ้านก็กลายเป็นสัตว์ แล้วก็สัตว์ก็กลายร่างเป็นคน ชาวบ้านคนนี้จะให้กุญแจสำหรับปลดล็อกปลอกคอเด็กชายที่ถูกล่ามเอาไว้ เพราะที่จริงแล้วนะครับเด็กชายคนนี้ไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าเป็นลูกหมาป่าที่ได้รับบาดเจ็บตัวนั้น ชาวบ้านเห็นว่ามันป่วยแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งก็เลยจำเป็นต้องล่ามเอาไว้ทีนี้ปรากฏว่าพอเราไปดูที่อาคารหลังเดิม เด็กชายคนนั้นก็เปลี่ยนกลับไปเป็นหมาป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามตัวเอกจึงปล่อยลูกหมาป่าให้เป็นอิสระ แต่ว่าไม่นานมันก็กลับเป็นร่างมนุษย์อีก จากนั้นมันก็วิ่งออกไป เราก็เลยตกลงกันว่าถ้าตามไปอาจจะได้เบาะแสเพิ่มเติมก็ได้ ปรากฏว่ามันนำทางเราไปยังถ้ำที่อยู่ณฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของแผนที่นะครับ ซึ่งที่นั่นก็คือถ้ำกรอตตาเดลซิจิโล ภายในจะเต็มไปด้วย monster ครับ และที่นี่เราจะได้เจอชิ้นส่วนแผนที่ Stone Tablet เพิ่มเติมด้วย จากนั้นเมื่อไปถึงชั้นในสุดของ dungeon เราจะได้เจอหมาป่าที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งก็คือหมาป่าที่พาลูกหมาป่าตัวนั้นไปขอให้ชาวบ้านช่วยเหลือนั่นเอง
Oh, visitors! I just love visitors. Thought you
มอนสเตอร์ที่เคยโจมตีหมู่บ้านตัวนั้นก็คือแฮกโครแบทมันอาละวาดคุกคามชาวเมือง แต่ว่าฝูงหมาป่าขาวได้เข้าต่อสู้กับมัน จนสามารถผนึกมันไว้ในโลงศพภายในถ้ำกรอตตาเดลซิจิโล เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปแฮกโครแบทที่ถูกผนึกไว้ในถ้ำก็ถูกปลดปล่อยออกมาอีกรอบ แล้วมันได้ใช้เวทมนต์สาปเมืองทั้งเมืองเพื่อสลับร่างมนุษย์กับสัตว์ ในขณะที่ลูกหมาป่าตัวนั้นก็คือรัฟซึ่งเป็นลูกหมาป่าขาวตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ เมื่อแฮกโครแบทร่ายคำสาปสลับร่างมนุษย์กับสัตว์ รัฟซึ่งเป็นหมาป่าก็ถูกแปลงร่างให้กลายเป็นมนุษย์ แต่สลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน กลุ่มตัวเอกได้เข้าต่อสู้กับแฮกโครแบทกระทั่งถึงช่วงวินาทีชี้ขาด รัฟจะลอบเข้ามาโจมตีศัตรูจนทำให้แฮกโครแบทขยับตัวไม่ได้ ซึ่งท้ายสุดมอนสเตอร์ตัวนี้ก็ถูกผนึกกลับไปในโลงศพอีกรอบ
No! What's happening to me? Uh, uh, this is one of those sneaky little white wolf tricks, isn't it?
ยังไงก็ตามก่อนโดนผนึกแฮกโครแบทจำได้ว่ารัฟก็คือลูกหมาป่าสีขาวตัวสุดท้ายที่รอดชีวิตมาได้ ความโกรธแค้นที่มีต่อหมาป่ากลุ่มนี้ส่งผลทำให้แฮกโครแบทใช้คำสาปทำให้รัฟเป็นคนเดียวที่ไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้อีกต่อไป ฉะนั้นมันก็เลยอธิบายว่าทำไมชาวบ้านและสัตว์ทั้งหมดในลาคาจึงกลับร่างเดิมได้ แต่มีแค่รัฟเท่านั้นนะครับที่ยังติดในร่างมนุษย์ต่อไปนั่นเอง เราจะกลับไปที่หมู่บ้านพร้อมกับพบว่าทุกคนกลับมาเป็นปกติ ชาวบ้านคนหนึ่งอาสาเป็นคนดูแลรัฟ เพราะว่าการที่เขาไม่ได้กลับร่างเดิมก็จะส่งผลทำให้รัฟไม่สามารถใช้ชีวิตแบบหมาป่าได้อีกต่อไป แต่ทว่าเมื่อเราจะออกเดินทางกลับไปยังช่วงเวลาปัจจุบัน รัฟก็ติดตามมาเพื่อขอเดินทางไปพร้อมกับเรา ณ ตรงนี้เองนะครับที่มาริเบลจะเป็นคนตั้งชื่อให้ตัวละครนี้ว่ารัฟ จากนั้นก่อนจะออกเดินทางเข้าไปในประตูมิติ รัฟก็จะได้เห็นแม่ของตนเองเป็นครั้งสุดท้าย ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus รุ่น Zero มากับเลนส์แบบใหม่ Retina Amber แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ โดยเลนส์สี Amber ช่วยให้เราเห็นรายละเอียดบนจอมอนิเตอร์ได้ดีขึ้น เนื่องจากสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเลนส์กรองแสงใสปกติถึง หนึ่งจุดห้า เท่า Ophtus Zero ยังมาพร้อมกับกรอบแว่นดีไซน์เรียบง่าย น้ำหนักเบามากๆ ทนทานต่อการกระแทกและการบิดงอ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Official Page ของ Ophtus แล้วก็ใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้เหมือนเช่นเคยครับ ทีนี้เราจะออกเดินเรือไปยังลาค่าณช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ โดยที่แรกที่เราจะไปก็คือถ้ำกรอตตาเดลซิจิโลกลุ่มตัวเอกจะเข้าไปตรวจสอบบริเวณหลุมฝังศพที่ใช้ผนึกแฮกโครแบท ณ ตรงนี้มันจะมีเสียงลอดออกมาสื่อสารกับเรา และสิ่งที่กลุ่มตัวเอกทำก็คือการปลดปล่อยแฮกโครแบทออกมาอีกครั้ง
You are brave indeed.
แต่ว่ามอนสเตอร์ดุร้ายตัวนั้นได้เปลี่ยนเป็นมนุษย์ไปแล้ว แฮกโครแบทยังจำเราได้ดีครับ จำได้ว่าเคยต่อสู้กันเมื่อในอดีตนานมาแล้วเขาเล่าว่าหลังจากพ่ายแพ้และโดนผนึกเขาก็หลับไปนานมาก พอตื่นมาอีกทีก็กลายเป็นร่างมนุษย์ไปซะแล้วครับ แต่ก็ไม่กล้าออกไปไหน เนื่องจากร่างกายมนุษย์นั้นอ่อนแอ สุดท้ายก็เลยซ่อนตัวอยู่ที่นี่แล้วก็พยายามจะขู่ให้คนกลัวแล้วก็หนีไป ชะตากรรมของแฮกโครแบทจึงตีความได้ว่า หลังจากถูกผนึกเมื่อเวลาผ่านไปผนึกได้คลายลง แต่แฮกโครแบทไม่ได้กลับมาเป็นปีศาจที่น่ากลัวอีกแล้ว ผลกรรมทำให้เขาสูญเสียพลังและกลายร่างเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอลง เขาจึงต้องหลบซ่อนอยู่ในโลงศพและแกล้งทำเสียงน่ากลัวเพื่อไล่คนเพราะกลัวว่าจะถูกมนุษย์รังแก
You're here too. The White Wolf boy. Fancy that. Well, I'm glad you're here. I've been meaning to apologise to you, you see.
เขายังจำรัฟได้เช่นกันนะครับ เขาแสดงออกชัดเจนว่ารู้สึกผิดมากที่คำสาปของเขาในอดีตทำให้รัฟต้องติดอยู่ในร่างมนุษย์ตลอดกาล เขาจึงเสนอตัวว่าจะใช้พลังเวทมนต์ที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด เพื่อแก้คำสาปให้รัฟกลับไปเป็นหมาป่า รัฟตกลงว่าจะลองดูนะครับ แฮกโครแบทจึงรวบรวมพลังทั้งหมดร่ายเวทใส่รัฟ ผลปรากฏว่าเวทมนต์ล้มเหลวนะครับ รัฟไม่สามารถคืนร่างเป็นหมาป่าได้อีก แต่ทว่าสิ่งที่ได้มาแทนก็คือ แม้ร่างกายจะไม่คืนสภาพ แต่ว่าพลังเวทนั้นกลับไปช่วยปลดล็อกสติปัญญาและก็การสื่อสาร ทำให้รัฟสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ในที่สุด
No! Don't do anything. I like being like this, you idiot! Wait a second.
I'm talking.
แฮกโครแบทรู้สึกผิดหวังที่ช่วยไม่ได้นะครับ แต่ว่ารัฟกลับไม่ได้โกรธ และดูเหมือนว่าเขาจะยอมรับการเป็นมนุษย์ได้แล้ว เนื่องจากมันทำให้เขาสามารถเดินทางไปกับเพื่อนๆได้สะดวกขึ้น สุดท้ายแฮกโครแบทจึงตัดสินใจใช้ชีวิตเงียบๆในถ้ำต่อไปในฐานะมนุษย์ ส่วนรัฟก็ออกเดินทางต่อในฐานะเด็กชายผู้กล้าหาญ ก่อนแยกทางกันนะครับแฮกโครแบทได้มอบ Stone Tablet ให้เราอีกหนึ่งชิ้น จากนั้นเราจะกลับไปที่หมู่บ้านครับ สภาพในตอนที่ไปถึงก็คือ ชาวบ้านกลับกลายเป็นสัตว์อีกรอบ แต่ว่ารอบนี้พวกเขามาเดินล้อมวงกันที่กลางหมู่บ้าน ซึ่งเรื่องก็จะมาเฉลยหลังจากนั้นนะครับว่าจริงๆแล้วชาวบ้านไม่ได้กลายเป็นสัตว์ แต่ว่าแต่งตัวให้เหมือนสัตว์เฉยๆ โดยพวกเขาเรียกเทศกาลนี้ว่า Animal Festival เพื่อเป็นการแสดงการขอบคุณว่าครั้งหนึ่งเหล่าสัตว์ป่าเคยช่วยหมู่บ้านแห่งนี้เอาไว้ ผู้เล่นจะสามารถเข้าร่วมเทศกาลนี้ได้ด้วยนะครับ โดยเราจะใส่ costume เป็นเจ้าหมู สาม ตัว เพื่อไปเล่นเกมทายสัตว์ว่าใครเป็นอัศวินตัวจริง ซึ่งถ้าทายถูกจนครบทุกคนก็จะได้รางวัลเป็นของตอบแทน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกาะลาค่าครับ